การเฉลยเคมีนะคะ A-Level ปี หกแปด ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาพูดถึงเรื่องของโครงสร้างอะตอมแล้วก็ตารางธาตุ เรื่องนี้จะพูดในแบบกว้างๆเนาะส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าธาตุ A มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นแบบนี้ ถ้าหนูเห็นหน้าตาแบบนี้ที่มันมีเลขข้างหน้าด้วย มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อย การจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบย่อยเนี่ยก็จะมีเลขข้างหน้าเพื่อไว้บอกระดับพลังงานนะคะ ส่วนเลขข้างบนนะคะที่เป็นเลขยกกำลังแบบนี้จะบอกถึงจำนวนอิเล็กตรอน ส่วน S นะคะ P แล้วก็อันนี้จะเป็นออร์บิทัลที่อิเล็กตรอนมันอยู่นั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาให้มาแบบนี้สิ่งที่หนูทำได้นะคะ ให้ดูเลขข้างหน้าเป็นหลักเลย แล้วก็แบ่งออกมาเป็นหมวดหมู่ก่อน อย่างเช่นอันเนี้ยเลขระดับพลังงานคือเลขที่หนึ่งใช่ปะมีอิเล็กตรอนข้างบนสองตัว หนูก็เขียนไว้ก่อนเลยว่ามีอิเล็กตรอนสองตัวในระดับพลังงานที่หนึ่งตัวต่อไปนะคะ หนูก็ดูเลขข้างหน้าที่มันเป็นเลขสองนะคะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสองอันแบบนี้นะคะ หนูก็ดูว่าอิเล็กตรอนข้างบนนะคะมีเท่าไหร่ มันมีอิเล็กตรอนสองตัวนะคะ แล้วก็มีอิเล็กตรอนอีกหกตัว แสดงว่าระดับพลังงานที่สองอะค่ะ มีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมดแปดตัวแบบนี้ ตัวต่อไปนะคะ ระดับพลังงานที่สาม ระดับพลังงานที่สาม หนูก็ดูตรงนี้ เลขข้างหน้าเป็นเลขสามใช่ปะ มีอิเล็กตรอนข้างบนเท่าไหร่ หนูก็ดูว่าอิเล็กตรอนข้างบนเนี่ยมีเลขสอง แล้วก็มีเลขหก แสดงว่าระดับพลังงานที่สามนะคะ จะมีอิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมดแปดตัว ส่วนระดับพลังงานที่สี่นะคะ ระดับพลังงานสุดท้ายตรงนี้ มีอิเล็กตรอนข้างบนเนี่ยแค่หนึ่งตัวเท่านั้น หนูก็เขียนแบบนี้ อันนี้นะคะ เวลาหนูดู อันเนี้ยจะเป็นนิวเคลียสใช่ปะ ตรงนี้จะเป็นระดับพลังงานที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นระดับพลังงานที่สอง อันนี้วงที่สาม แล้วก็วงที่สี่ ตัวเนี้ยค่ะจะอยู่วงสุดท้ายใช่ไหม ถ้าอยู่วงสุดท้ายเขาจะเรียกกันว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอน หรือว่าอิเล็กตรอนระดับพลังงานสุดท้ายนั่นเอง มันจะใช้บอกหมู่ได้ แสดงว่าตัวนี้นะคะอยู่หมู่ที่หนึ่ง คาบที่สี่ เพราะคาบก็คือระดับพลังงานใช่ไหม มันก็คือหมู่หนึ่งคาบที่สี่อ่ะ ทีนี้พอหนูรู้แบบนี้นะคะ หนูก็มาพิจารณาทีละข้อ ข้อสอบ A-Level นะคะ มันก็จะมีทั้งหมดห้า ช้อย ข้อนี้ถามว่าข้อไหนไม่ถูกต้อง หนูก็คิดทีละตัวเลย ข้อแรกเขาบอกว่า อ่า ธาตุ A นะคะ เป็นโลหะแอลคาไลน์ ข้อนี้ยังไงก็ถูก เพราะว่าอันนี้อยู่หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่งเราจะมีชื่อประจำหมู่ว่าเป็นโลหะแอลคาไลน์ หมู่ที่สองจะเป็น alkaline earth นะคะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่า A มีจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง อันนี้ชัดมากนะคะ นี่ไงเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกอยู่ดีนะคะ ข้อที่สาม ไอออนที่เสถียรของ A นะคะ เกิดจากการที่รับหนึ่งอิเล็กตรอน เอ๊ะ ข้อนี้แปลกๆ การรับการเสียอิเล็กตรอนเราขอทดไว้ในใจก่อนละกันเนาะ เราไปดูข้อที่สี่ เขาบอกว่า A นะคะ จะมีจำนวนโปรตอนก็คือ P บวกเนาะ เท่ากับไอออนที่เสถียรของธาตุ A มันเป็นธาตุเดียวกันนะคะ มันมีโปรตอนเท่ากัน อันนี้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าธาตุแต่ละตัวจะมีโปรตอนของใครของมัน อย่างเช่นคาร์บอนมีโปรตอนหกตัว ไนโตรเจนอ่ามีโปรตอนเจ็ดตัวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไนโตรเจนตัวเนี้ยเสียโปรตอนไปหนึ่งตัว มันจะกลายร่างมาเป็นคาร์บอนทันทีนึกออกปะ คือแต่ละคนก็จะมีโปรตอนเฉพาะตัวของมันเลยนะคะ เราจะไม่โปรตอนซ้ำกัน เราจะมาเป็นกันไม่ได้ โอเคไหม ส่วนข้อที่ห้านะคะเขาบอกว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุ A นะคะ เขียนให้สั้นเป็น เอ อาร์ เอส หนึ่ง แบบนี้ มันหมายความว่ายังไงนะคะ ปกติแล้วเวลาเราเขียนย่อ เราสามารถใช้หมู่แปดมาช่วยแบ่งเบาภาระเราได้เนาะ อันนี้หนูก็นับดูว่ามันมีเท่าไหร่ อันนี้สิบแล้วใช่ปะ อันนี้เก้า แสดงว่าเลขอะตอมของมันเท่ากับสิบเก้า หนูก็แวบไปดูเช็คในตารางธาตุ ถ้ามันสิบเก้ามันคือตัว K ตัวนี้ใช่ไหมลูก แสดงว่าเวลาถ้าเราใช้หมู่แปดช่วยอะค่ะ จะเป็นหมู่แปดที่อยู่คาบสาม ก็คือหมู่แปดที่อยู่คาบนี้มาช่วย หมู่แปดที่อยู่คาบสามมันก็คืออาร์กอนสิบแปดนั่นเอง แสดงว่าข้อนี้เขาใช้สิบแปดมาช่วยถูกต้องแล้ว เพราะอันเนี้ยตีต่างได้ก็คือเป็นอิเล็กตรอนทั้งหมดสิบแปดตัวแล้วไง มีอันนี้ต่ออีกหนึ่งตัวก็คือสิบเก้า ระวังเขาหลอกตัวเลขนี้ดีๆนะคะ ตรงนี้เขาให้มาเป็นว่าคาบที่สี่หนูก็ดูว่าถูกต้องไหมอ่ะคาบหนึ่งคาบสองคาบสามแล้วก็คาบสี่แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนะคะ พูดมาขนาดนี้แล้วหนูก็น่าจะรู้แล้วนะว่าข้อไหนผิด <laughs> ข้อที่ผิดนะคะ คือข้อที่ข้อที่ข้อที่สามค่ะ เราจะลุ้นทำไมเราอยู่คนเดียว <laughs> ข้อที่สามนะคะเขาบอกว่าไอออนที่เสถียรของธาตุ A เกิดจากการรับหนึ่งอิเล็กตรอน ตัวที่มันผิดอะค่ะคือตัวนี้นะคะ มันผิดตรงคำว่ารับทำไมมันถึงผิด เพราะว่าหมู่ทุกหมู่อะค่ะ เขาพยายามทำตัวให้เหมือนกับหมู่แปด เพราะว่าหมู่แปดอะเสถียรที่สุด ทำไมถึงเสถียรที่สุด เพราะว่ามันบรรจุอิเล็กตรอนครบทุกออร์บิทัลเลย ครบแบบ full ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนพยายามจะเลียนแบบหมู่แปด อย่างเช่นอันเนี้ยมันลงท้ายด้วยเลขหนึ่งใช่ไหม อยากเหมือนหมู่แปด เรามีตัวเลือกสองตัว ตัวเลือกแรกนะคะ เราจะต้องรับอิเล็กตรอนมาทั้งหมดเจ็ดตัว ตัวเลือกที่สองนะคะ เราจะต้องเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว ดูก็รู้ว่าตัวที่ง่ายก็คือเสียมันไปซะ วงนอกสุดมันจะได้เป็นแปดใช่ไหม โลหะมันก็เลยชอบเสียอิเล็กตรอน มันไม่ได้ชอบรับหรอก ถ้ามันรับมันต้องสรรหารับมาตั้งเจ็ดตัว ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อที่สามได้เลยค่ะ